ใครไม่อยากแก่ไวหลีกให้ไกลอาหาร 6 อย่างนี้ค่ะ อาหารเป็นตัวที่ทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงหรือแก่ชราลงได้อย่างรวดเร็วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการทานจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก เรามาดูว่ากินอะไรไปแล้วไม่ดีทำให้เราแก่นะอย่างที่หนึ่งเลยค่ะ อาหารที่มีไขมันทรานส์สูงๆค่ะ เนยเทียมครีมเทียม น้ำมันที่ใช้ซ้ำค่ะ เหล่านี้จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ เกิดสารอนุมูลอิสระขึ้นมากมายเมื่อเราทานอาหารเหล่านี้ไปมากๆค่ะ อย่างเช่นพวกคุกกี้เบเกอรี่ปาท่องโก๋อะไรต่างๆ เหล่านี้นะทานมากๆแก่เร็วค่ะ 2 ค่ะ คือกลุ่มน้ำตาลหรืออาหารที่มีรสหวานมากๆค่ะ เมื่อเราทานหวานไปเยอะๆนะคะ เซลล์ขาดคอลลาเจน ผิวหนังขาดความยืดหยุ่นก็จะเหี่ยวย่นได้ง่าย 3 ค่ะ การดื่มแอลกอฮอล์รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าการดื่มแอลกอฮอล์จะมีผลไปทำลายตับของเรา ก็จะส่งผลต่อสุขภาพผิวทำให้ดูไม่สดใสหมองคล้ำเหี่ยวย่นได้ด้วยค่ะ 5 ค่ะ อาหารทอดค่ะ อาหารทอดมีปริมาณไขมันที่สูงทำให้เราอ้วนทำลายคอลลาเจนใต้ผิวหนังทำให้ผิวเราเหี่ยวย่นได้ง่าย 6 ค่ะ อาหารปิ้งย่าง หมูกระทะของโปรดของใครหลาย ๆ คนนะคะ อาหารเหล่านี้มีสารอนุมูลอิสระจำนวนมากเลย ถ้าเราทานไปเยอะ ๆ นะคะ ซึ่งก็จะไปทำลายผิวของเราเช่นเดียวกันค่ะ อาหาร 6 อย่างนี้ใครชอบทานอะไรเป็นพิเศษบ้างควรไปปรับลดงดเหล่านี้ลงนะคะ เพื่อให้ร่างกายและสุขภาพของเราดีผิวพรรณเปล่งปลั่งค่ะ ใครๆก็ทายอายุเราไม่ถูกอย่างแน่นอนค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ